สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ไม่ต้องจิ้นเปิดตัวแล้วจ้า เรียกแฟนได้ยัง คู่พระนางคนดัง ควงคู่ไหว้พระขอพร งานนี้ถึงขั้นโดนแซว เป็นอดีตพระเอกช่องสามที่ตอนนี้ผันตัวเองมาเป็นนักแสดงอิสระเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับไม้วลิตสิริสันธนะ และก่อนหน้านี้บรรดาแฟนคลับต่างพากันเชียร์ให้หนุ่มไม้และอุ้มอิสรา นั้นเป็นแฟนกันจริงๆ หลังจากที่เห็นว่ามีภาพและโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้เห็นอยู่เรื่อยๆ แต่หนุ่มไม้นั้นก็บอกว่าความรักกับอุ้มเป็นยังไงบ้าง ความรักเหรอครับ กับอุ้มคือตอนนี้ทุกคนเข้าใจว่าแบบว่าความสัมพันธ์กับน้องเนี่ยถึงขั้นเป็นแฟน แต่จริงๆต้องบอกว่าคือเป็นพี่น้องที่สนิทกันครับผม เข้าใจคนจิ้นกันมาก สนิทกันมาก แล้วล่าสุดก็คือร่วมงานกับน้องในเรื่อง ภูตแม่น้ำโขงด้วย แต่ล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้ในอินสตาแกรมของทั้งคู่นั้น มีบรรดาเพื่อนๆแท็กภาพมาในอินสตาแกรมเป็นภาพที่ทั้งสองคนนั้นควงคู่ไปทำบุญไหว้พระกัน ก็ไม่รู้ว่างานนี้เรียกแฟนได้หรือยังคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ